วันนี้ผมมาอัดคลิปนะ แต่รอบนี้ผมขี้เกียจเล่นเกม เพราะฉะนั้นผมมาเข้า Facebook เลยดีกว่า วันนี้พักผ่อนมาหลายรอบแล้ว ก็เลยขอเสือกเรื่องเขมรแล้วกันนะ อะไรเนี่ย ขอดูสิ อันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ จ่าโอ มึงทำเหี้ยอะไรวะจ่าโอ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้ YouTube นั้นแบนผม ผมไปนี่ก่อน <laughs> ชักว่าชาติเขารักแต่ชักไปแล้ว โอ้ เฮลบอย ผม อันนี้สภาพความเป็นอยู่ทหารกล้านะครับ จิรยุทธ์กระจ่างทอง เอาอะไรดีวะ ไอ้เหี้ย เอาวิดีโอดีกว่า ดูวิดีโอ
เลาะหนังหน้าของครูมาบูชา ศาสตร์ลึกลับโบราณที่มีอยู่จริงในเมืองไทย
ไม่เอาดีกว่า
เอาผ้านี้ไปเก็บไว้ในย่าม จะคุ้มครองให้เราปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง
อันนี้เป็นผ้าประเจียดเหรอครับ
ใช่แล้ว ผ้าประเจียดหลวงตาสุด พรุ่งนี้ทุกคนจะได้กลับบ้าน
โอ้ เอ้า เอ้า
เราจะรอด เพราะผ้าศักดิ์สิทธิ์ของหลวงตาสุด
กองทัพไทยได้
ก่อนหน้านี้เนี่ย
อาวุธจากที่ไหนบ้าง
เราได้พูดถึงประเทศจีนที่ได้เข้าไปมีบทบาทในการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกัมพูชา จึงทำให้เกิดคำถามตามมาครับว่า แล้วมีประเทศใดบ้างที่เสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพไทย ซึ่งในวันนี้ครับ เราได้ลองยกประเทศเหล่านั้นมาทั้งหมด 10 ประเทศด้วยกัน จะมีประเทศอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับ ประเทศแรกเลยก็คือสิงคโปร์ หลายท่านอาจไม่รู้มาก่อนว่าไทยเนี่ยจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากสิงคโปร์ด้วย นั่นก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยซื้อในจำนวนที่น้อย แล้วก็ซื้ออยู่ไม่กี่อย่างครับ ได้แก่เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ CIS 40 AGL ซึ่งติดอยู่บนรถแบบต่างๆ และรถเกราะอเนกประสงค์บรอนโก้ครับ อีกทั้งเราเนี่ยยังได้รับมอบอาวุธอื่นๆ ที่เคยประจำการอยู่ในกองทัพสิงคโปร์ด้วย อาทิปืนใหญ่ LG 1 Mark 1 และเครื่องบิน F-16 ครับ
Mark 1 F-16
ประเทศที่ 2 รัสเซีย
What the hell? Fuck แก้ว ไอ้เหี้ยปูตินเล่น ไอ้เหี้ยปูตินเล่นเพลงโจโจ้
อาจจะไม่คุ้นเคยว่ารัสเซียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ไทยจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์มาใช้งานด้วย นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่ไทยได้จัดซื้อเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับ แต่ทุกอย่างที่ซื้อมาเนี่ยก็ล้วนเป็นของชิ้นใหญ่แทบทั้งสิ้น อย่างเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป Mi-17 V5 อาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานระยะใกล้แบบ SA-24
ไทยก็มีอาวุธจากรัสเซียอยู่
คามัส 326 ที่ใช้งานอยู่กับกองทัพอากาศ
ก็มีอาวุธรัสเซียอยู่นะ
ประเทศที่ 3 อิตาลี อิตาลีจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศคู่ค้าอาวุธสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับอย่างปืนใหญ่ประจำเรือรบต่างๆเนี่ยก็ใช้ปืนใหญ่ขนาด
โอเคก็ปกติปกติอยู่ปกติอยู่ปกติอยู่
76 มิลลิเมตรของโอโตเมลาร่าแทบทั้งสิ้น
76
ไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงภูมิพล
76 มิลลิเมตร
เรือหลวงอ่างทอง เรือหลวงชั้นกระบี่ แล้วก็เรือหลวงชั้นปัตตานี นอกจากนี้ครับไทยก็ยังได้รับการเสริมขีดความสามารถทางอากาศจากอิตาลีด้วยเฮลิคอปเตอร์แบบ AW139 และแบบ AW149 ซึ่งประจำการอยู่กับกองทัพบก
เฮลิคอปเตอร์คล้ายๆของผู้ดีว่ะ
รวมไปถึงเครื่องตรวจการแบบ Piaggio P180 Aventine ด้วย และไม่เพียงเท่านั้นครับ เพราะว่าเราเนี่ยยัง
เดี๋ยวมันตัดโฆษณาเดี๋ยว
มีปืนใหญ่ภูเขาขนาด 105 มิลลิเมตรแบบมอด56 ด้วยเช่นกันซึ่งง่ายต่อการเคลื่อนย้ายเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
เอ้ยปืนใหญ่ ปืนใหญ่ขนาดเล็กนี่หว่า
ประเทศที่ 4 ฝรั่งเศส
What the hell ไม่นะไม่ได้พูดฝรั่งเศสกู
ต้องบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำหอมหรือว่าเรื่องแฟชั่นเพียงอย่างเดียวนะครับ ในกองทัพไทยของเราเนี่ยมีเขี้ยวเล็บจากฝรั่งเศสอยู่เป็นจำนวนมากอย่างในกองทัพบกเนี่ยก็จะมีปืนใหญ่
อ๋อ เห็นรถก็รู้ละซีซ่า
105 มิลลิเมตรแบบ LG1 ปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรแบบซีซ่าซึ่งเคยปะทะกับเพื่อนบ้านมาแล้วด้วย ระบบต่อต้านอากาศยานแบบ VL Mica เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธแบบ
VL Mega
AS 550 C3 แล้วก็ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์อีกหลากหลายแบบครับในกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือด้วย อย่างเฮลิคอปเตอร์ AC 725 แล้วก็เครื่องบินโดยสารแบบต่างๆ ที่ประจำอยู่ในกองทัพอากาศ ในขณะที่กองทัพเรือเนี่ยก็จะมีระบบซาตราลที่ใช้งานกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับ
ซาตรา ซาตรา
ประเทศที่ 5 อิสราเอล ถ้าไม่พูดถึงอิสราเอลเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าประเทศนี้เนี่ยจะได้ว่าเป็นซัพพลายเออร์สำคัญที่ทำให้เขี้ยวเล็บของกองทัพเราคมขึ้นตั้งแต่อาวุธปืนไปจนถึงจรวด
เออใช่ว่ะ
missile ซึ่งอาวุธจากอิสราเอลเนี่ยก็มีใช้งานอยู่ทุกเหล่าทัพเลยครับซึ่งในกองทัพบกเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะสุดเลยนะครับ
เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
อาทิปืนทราโว
ทาโบ
ปืนกลเนเกฟ ปืนใหญ่แอสมอส 2000 ปืนใหญ่
เกฟเกฟ
M71 ระบบปืนครกขนาด 120 มิลลิเมตรคาดอม แล้วก็ยังมีเรดาร์และโดรนอีก
คาดอม
2-3 แบบด้วย รองลงมาเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่กองทัพไทยก็ได้เทคโนโลยีจากอิสราเอลนั่นเนาะ
ก็จะเป็นกองทัพเรือครับ โดยกองทัพเรือเนี่ยจะมีอาวุธอย่างเช่น ปืนทราโว ปืนซุ่มยิง ปืนใหญ่แอตมอส 2000 แล้วก็โดรนตรวจการแบบต่างๆ ส่วนกองทัพอากาศเนี่ยจะมีหลักๆเลย
เฮ้ยเครื่องบินที่อัปเกรดมาใหม่นี่หว่า F5
ก็คือจรวดไพทอนที่ใช้ติดกับเครื่องบินขับไล่นี่แหละครับ ประเทศที่ 6 อังกฤษ
What the hell Oh hell Oh shit ก็ไม่เชื่อเลยนะ
แม้จะไม่มีบทบาทมากนักเท่ายุคปัจจุบัน แต่ว่าอาวุธจำนวนมากในกองทัพบ้านเราเนี่ยก็มีของจากอังกฤษอยู่ด้วยครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีกองทัพบกเป็นผู้ใช้งานหลักโดยจะมีอาวุธอย่างรถถังเบาสกอร์เปียน
รถถังสเกอร์ เปอร์เปียน
ปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตรแบบ
สกอร์เปียน
L119 รถ Land Rover Defender แล้วก็ระบบต่อต้านอากาศยานแบบ Star Trek แล้วก็ยังมีเรือรบที่ไทยซื้อลิขสิทธิ์จากอังกฤษมาต่อเองในประเทศอีกด้วยซึ่งก็คือเรือหลวงกระบี่
อะไรวะ
แล้วก็เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ ประเทศที่ 7 สวีเดน นอกจากอีเกียแล้วเนี่ย เรื่องอาวุธเขาก็ไม่แพ้กันเลยครับ พูดได้เลยว่าในปัจจุบันเนี่ย สวีเดนเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์สำคัญของทั้ง 3 เหล่ามากๆ อย่างถ้าเราจะต่อกรกับรถประเทศเพื่อนบ้าน อาวุธที่ทหารราบจะสามารถใช้ต่อกรได้เลยก็คือเจ้าคาร์ลกุสตาฟขนาด 84 มิลลิเมตรนี่แหละครับ หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ปกป้องน่านฟ้าของไทยอยู่ ก็จะมีกริพเพนของสวีเดนอยู่ด้วย ส่วนเรือรบหลายๆ ลำของไทยเรา อย่างเรือหลวงภูมิพล เรือหลวงจักรีนฤเบศรก็ใช้เรดาร์จากบริษัทซาบสวีเดนด้วยเช่นกัน ประเทศที่ 8 เกาหลีใต้ เกาหลีใต้เนี่ยแม้จะเพิ่งมาได้ไม่นาน แต่ก็สามารถช่วยไทยในการติดเขี้ยวเล็บได้อย่างเต็มพิกัด นั่นก็คือเครื่องบินรบแบบ FA-50 และเครื่องบินฝึกแบบ T-50 นอกจากนี้ครับก็ยังมีรถบรรทุกจำนวนมากที่มาจากเกาหลีใต้ อย่าง KM250 ประเทศที่
เชี่ย รถรุ่นเก่านี่หว่า
9 จีนเพื่อนรัก
โอ้โห ไอ้สัตว์ เพลงนี้ โอ้ เฮล ติ๊กต้องฮู้ ไอ้สัตว์
หากไม่พูดถึงประเทศจีนเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าสัดส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนในกองทัพไทยเนี่ยมันเยอะมาก ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอย่างที่สุภาษิตเขาว่ากันนั่นแหละครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไปปรากฏอยู่กับเหล่าทัพบก แล้วก็เหล่าทัพเรือซะมากกว่า ซึ่งหลายคนก็คงรู้กันอยู่แล้วครับว่ามีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะลองยกมาสัก 4-5 อย่างของทั้งสองเหล่าก็แล้วกันครับ อย่างเหล่าบกเนี่ยก็จะมีรถถัง VT4 รถเกราะ VN1 จรวดหลายลำกล้อง SR4 แล้วก็รถเกราะไทป์ 85 ส่วนทัพเรือเนี่ยก็จะมีเรืออยู่หลายแบบครับที่ต่อจากจีน อย่างเรือชั้นเจ้าพระยา เรือชั้นนเรศวร เรือหลวงชั้นปัตตานี แล้วก็ล่าสุดกับเรือหลวงช้างครับ ซึ่งในอนาคตเราก็เชื่อครับว่าจีนเนี่ยจะยังคงเป็นหนึ่งในประเทศผู้คอยเสริมเขี้ยวเล็บให้กับไทยต่อไป และประเทศสุดท้ายที่เราต้องพูดถึงก็คงหนีไม่พ้น
อเมริกา What the hell?
เพราะตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเนี่ยสหรัฐได้ช่วย support ไทยด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์มาตลอด ซึ่งนั่นก็ทำให้หลักนิยมของเรานั้นอิงกับของอเมริกาเขาด้วยครับ อีกทั้งผู้ใช้งานจำนวนมากเนี่ยต่างก็ชื่นชอบอาวุธจากสหรัฐ เนื่องด้วยคุณภาพและประสิทธิภาพที่มาควบคู่กันทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์จากสหรัฐยังคงได้รับความไว้วางใจจากไทยอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ แต่แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราอาจไม่ได้จัดหาเท่าก่อนวิกฤตต้มยำกุ้ง แต่ไทยก็ยังคงพยายามจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ดีๆ จากสหรัฐ อย่างรถเกราะสไตรเกอร์ เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคอาวุธปืนเล็กยาว รถฮัมวี่ฮอติดอาวุธ AH6 แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายประเทศครับที่มีส่วนร่วมในการเสริมความคมของเขี้ยวเล็บให้กับไทย อย่างเบลเยียม ยูเครน ญี่ปุ่น เยอรมัน สเปน แล้วก็อินเดีย โอเคครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กัน
ขอดูคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะ
ไว้เดี๋ยวหาเรื่องดีๆ มาเล่าให้ฟังกันต่อครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ Hawaii Style Tactical
เหตุการณ์นุ่นหายตัว นักข่าว
ไม่ดู
ไขคดี
ไอ้นายมิจฉาชีพ โอ้
ภาพปีศาจปรากฏขึ้นต่อหน้าชายคน
ไม่ไม่ดู
ย้อนรอยกองกำลังกะเหรี่ยง
อันนี้ไม่ดูไม่ดูไม่ดูเลย ไอ้เชี่ย นวล โอ้โห what the hell โอ้กูไม่ดูแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้สัตว์ โอ้โหเฮล
พระนเรศ
เชื่อไหมเนี่ย พยาพแวงนะครับ เอ้าเอ้า เบรอ หอกข้างแคร่ของแท้
พระองค์ทำการหยามหยันกันเยี่ยงนี้ด้วยเหตุอันใด
ทำการอันใด ทรงเล่าแจ้งแถลงไขให้กระจ่าง
ที่พระองค์โปรดให้เอาหัวเชลยไปเสียประจานอยู่บนเรือพระที่นั่งของหม่อมฉัน พระองค์ทรงรับแล้วสิ ว่าพระองค์เป็นผู้กระทำ
เปล่า ข้าหาล่วงรู้การนั้นไม่
พระองค์หาได้ถือละแวก เป็นมหามิตรร่วมรบหงสา
หม่อมฉันมัวเล่นศึกพม่ารามัญ หาได้ทันประจักษ์ว่ามีทัพละแวก มาร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ในมื้อยามใด
กองทัพละแวก ร่วมสู้ศึกมิได้ยิ่งหย่อนไปกว่าทัพอโยธยาเลย
แต่มึงสู้กองทัพอยุธยาอยู่ข้างหลัง ยามอยุธยา อ่อนแอ ไอสัตว์ ทุกวันนี้มึงยังเล่นอีกเหรอไอสัตว์
ทหารใหม่กำลังเตรียมขึ้นรถไปยังหน่วย แต่มีทหารใหม่คนหนึ่งกลับวิ่งหนีไป เจ้าหน้าที่พยายามตะโกนห้ามแต่ก็ไม่เป็นผล จึงต้องวิ่งตามไปเพื่อจับเขากลับมา แต่ทหารใหม่ไม่ได้ตั้งใจจะหนีทหาร แต่เขาเห็นว่ามีชายคนหนึ่งซ่อนปืนไว้ เขาตกใจและตามชายคนนั้นไปโดยไม่ได้รายงาน อยากรู้ว่าชายคนนั้นจะทำอะไร แต่การตามของทหารใหม่ถูกจับได้อย่างรวดเร็ว ชายลึกลับจึงวิ่งหนีไปทันที ทหารใหม่ชื่อรงนิงเห็นดังนั้นจึงวิ่งตามไป แต่เมื่อเขาตามชายคนนั้นทัน ชายคนนั้นจับเขาทุ่มลงกับพื้น
โอ้เฮล หมอเก่งโอ้ไม่ดูแล้วไอ้สัส
ผมไม่สน เกาหลีใต้ครับ มีรายงานออกมาจากสำนักข่าวยอนฮับ ซึ่งเป็นสื่อของเกาหลีใต้รายงานว่า ที่ผ่านมาไทยได้ใช้ระเบิดที่ถูกผลิตในเกาหลีใต้ ในระหว่างปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ของกัมพูชา โดยกองทัพอากาศไทยได้มีการติดตั้งชุดระเบิดนำวิถี KGGB ซึ่งเป็นระเบิดที่ถูกผลิตในเกาหลีใต้ มาใช้ร่วมกับระเบิดร่อน MK82 ที่มีขนาด 500 ปอนด์ในเครื่องบินขับไล่ F-16 ก่อนที่จะไปโจมตีทางอากาศเข้าใส่ดินแดนของกัมพูชา ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่อาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงของเกาหลีใต้ที่ถูกส่งออกไปในต่างประเทศ และไทยก็นำมาใช้ในสถานการณ์จริง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพภายใต้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเกาหลีใต้ แล้วก็เป็นผลสำเร็จภายใต้ความร่วมมือด้านกลาโหมระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ด้วย โดยมีรายงานครับว่าเครื่องบิน
ตระกูลชินวัตรไม่ถูกใจสิ่งนี้
ขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ได้ใช้ระเบิดรุ่นนี้ KGGB หรือระเบิดนำวิถีด้วยระบบ GPS มาใช้ในการโจมตีทำลายฐานที่มั่น ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการและคลังเก็บกระสุนหลายแห่งของกัมพูชา รวมไปถึงยังสามารถโจมตีเข้าใส่ระบบจรวด BM-21 ของกัมพูชาได้อย่างน้อยๆอีก 2 จุดด้วย เนื่องจากว่าคุณสมบัติของระเบิดร่อน KGGB นั้นค่อนข้างจะมีความแม่นยำสูง ช่วยในการโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลตั้งแต่ 85
พ่อแม่ชาวอเมริกันปล่อยให้ลูกชายวัย 9 ขวบเล่นปืน ปรากฏว่าไม่ระวังจึงยิงถูกตัวเองตาย หลังเกิดเหตุ พ่อแม่กลับไม่ถามถึงสาเหตุการตายของน้องชาย แต่กลับโทษพี่ชายโดยตรง เพราะคิดว่าเขาเป็นคนฆ่าน้องชาย ตั้งแต่นั้นมาทัศนคติที่มีต่อเขาก็เย็นชามาก ไม่มีทางอื่นสปิเวตทำได้เพียงไปโรงเรียน แต่เขาเป็นอัจฉริยะครูอิจฉาความสามารถของเขามาก และมักจะมองหาข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ ในตัวเขาเสมอ แม้แต่เพื่อนร่วมชั้นก็หัวเราะเยาะเขา และไม่มีใครอยากเล่นกับเขาสักคน สปิเวตรู้สึกโดดเดี่ยวมาก ทุกวันเขามักจะซ่อนตัวอยู่ในห้องและทำสิ่งประดิษฐ์เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น และได้ค้นพบความมหัศจรรย์ของโลก วันนั้นเขาได้ยินหลักการของการเคลื่อนไหวถาวรในพิพิธภัณฑ์ หลังจากกลับถึงบ้านเขาจึงร่างโครงสร้าง
ไอ้สัส ไอ้สัส ไอ้เหี้ย โอ้เฮล โอ้เฮล โอ้ฟักแก้ว เหี้ย ผมขอขำ ขอหยุดแค่นี้ก่อน เพราะว่าผมจะขำตายแล้ว ลาก่อน บ๊ายบาย ไอ้เหี้ย กูเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้สัส